สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตั้มรถหกล้อดั้มซิ่งครับผม คลิปนี้ก็ มาขับรถดั้มนะครับท่านผู้ชม คือ งานมันไม่ทันแล้วครับก็เลย มาขับ แทนพอไปเข้าหนึ่งนะครับ คือเป็นตาห้างเลยว่ารถดำ นะครับตอนนี้ก็ เอามาเติมน้ำยาแอร์นะครับ แอร์ว่าเย็นกับขับเลย ไปบ่ขับเด้อ บัดนี้เสียงคาดก็ดังแห้งเลยวะ เนี่ยตอนนี้กำลังเติมน้ำยาแอร์อยู่นะครับ
หลายเติบได้
ขาดหลายวะ ว่าเติมเลยว่าไม่ต้องเติมเต็มเลย มันจะพอเย็นนะเติมเต็มหลาย แม่นปะ ขาดหลายเลยเนี่ย นี่เป็นสายพานมันนั่น สายพานมันย่านวันเนี่ย
เกี่ยวกัน
แล้วย่านมันเปิดแอร์มันดังเอ๊ะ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 ไหม ย่านมันวะ
เราต้องลองเบิ่งนำ
เดี๋ยวไม่เห็นหรอกมืดพด ก็ร้านที่มาทำก็อยู่ตรงขามลั่นนี่ครับที่ผมเอาปูนมาลงนะครับ ที่เป็นเอเย่นปูนนะครับ กันมาเอาปูนมาลงเอามาจอดทางหน้านะครับจอดข้างหน้าร้านแล้วก็ยื่นตั๋ว แล้วก็รอ ตั๋วจากข้างร้านไปส่ง นะครับ ส่วน ฝั่งนี้ก็จะเป็นร้าน นิรันดร์การไฟฟ้านะครับ เกี่ยวกับพวกไดนาโมนะครับ เกี่ยวกับ ฟืนไฟครับ รถก็ไม่ได้ล่างหรอกพี่น้อง ยังแล้วนี่ ขี่ครับพี่น้องขี่ตม เบิ้งอันนี้ห้างออกพูดอะ เราถามว่าตัวฝาไทยไอ้เกีย ใครตัวปากนกเกี่ยวมันหลอกอยู่ เนี่ย ไอ้ตัวมันหลอกได้อยู่ มันคือจังมันทำงานหน่อยแต่ว่า เบิ่งแต่ว่าน้ำก็หยดคักเยอะเด้ เป็นแต่ได้ห่มผ้าขี้วะ เป็นแต่ได้ห่มผ้าขี้วะมันเนี่ย <laughs>
จะได้ห่มผ้าขี้ไว้เถอะ
เป็นแต่ได้ห่มผ้าขี้วะ โอ้ สปอตไลท์ก็ติดอยู่ดิท่านผู้ชม <laughs> ติดกัน
แขนเลยนะ
มึงเปิดตึงสายพานไหนบ่นะครับดีเดียว แต่น้ำมันก็ไหลครับอยู่ดิเนาะ เยี่ยมมากว่าข้างล่าง เยี่ยมมากว่าข้างล่าง
แม่มันสูนหลังนี้
อยากเลยเด้อ
งานนั่นละ
สายพานยัน มานั่งดูครับท่านผู้ชมเลยครับ ว่าจะขับงามใดท่านผู้ชมเสียเงินรถ นะครับ เพราะว่าจะเป็นคันหน่อยคันไง เพื่ออาจจะได้เปลี่ยนหม้อแบตด้วยนะครับหม้อแบตกับห้าง หม้อ โอ้เนี่ยเสียงคาดไหม ผมว่าขาดมีปัญหาแท้น่ะ เอามันไปเศร้าคือบ่ได้ยินว่ะ มันมาฮอดสร้างก็สิได้เฮ็ดอีกเลยบ่ครับ โอ้ย่านอยู่เด้อ ตีนผีตีนเผือมันบ่หั่นเนี่ยอยู่ที่บรบือนะครับท่านผู้ชมออกจากบ้านมาก็ประมาณ10 กิโลนะครับ กลับไปก็จะไปวิ่งทอยงาน อยู่เลาะหน้าผมหมดละนะครับ อยู่บ้านดงคิงครับ จะไปทอยดินเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูหน้างานผมว่ายังบ่ทันได้เห็นด้วยกันว่าไปเรียนน้ำรถผู้ใดรถคันไหนนะครับ ปกติมันดังตอนนี้แหละ ได้แล้ววะ มันจะได้ผมผ่าวะ จะบาท <laughs> 300 บาท ตุ๊กตาตั้งไว้ก็เสียเบิดพี่น้องนะครับ แค่บัดนี้เงียบ แต่บัดที่ดังขึ้นดังขึ้นมาเอารถ ดินแดงครับนั่นน่ะดังแล้ว เอาสร้างเสียงนี่อย่างวะเนี่ยมาฟังไงบ้างนะเพียง ตัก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 ดังของแห้งนะ ไอ้เงียบตอนนี้เงียบแล้ว เนี่ยไม่ดังตัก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 แต่ว่าไม่ดังขึ้นมาเองเดี๋ยวฟังนะ ตอนนี้มันเงียบอยู่เนี่ย เสียงขาดบ่แผ่นขาดบ่
ไม่แน่ใจคือกัน ดักโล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 กมาเนี่ย
แต่โตก็ไม่ได้ยินเสียงเดี๋ยวแป๊บนึงนะเข้าไปได้แต่ลิง อันไหนเองยินวะ เสียงว้าวเถอะ
มันดังที่สุดนี่ล่ะ แล้วจัง
ขาดซะแล้วอยู่เนี่ย
เสียงเมาว่าหนาดังที่หรอ จ้า
ตาย นี่ได้เสียเงินอีกแล้วนะกูอะ อันนั้นซี่ก็เงียบดีอยู่
มันบ่แม่นเสียงมาหรอกไอ้
ประมาณเสียงคาดบ่คาดกับเกียร์เนาะ
เราบ่ได้
โอ้เสียเงินอีกแล้วเนี่ยหาแดกดากเออ
จ้า
มาแต่ขี้เลย ไปทำงานกันครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเนี่ย จะได้ผมผ่าขี้ว่าเดี๋ยวลองเบิ่ง โอ้ แมนแท้ แมนแท้ครับหนาว แต่ว่าผมว่าเนี่ยน่าจะเป็นเสียงคาดเด้อเนี่ยรถฮีโน่มันจะประมาณนี้นะครับเสียงคาดจะดังแห้งแต่อันนี้มันดังแห้งผิดปกตินะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบ ธรรมดามันก็ดังแห้งอยู่แล้วครับ แต่ตอนนี้มันมาเพิ่มอีกก็คือแบบ ไปหาสางวะ เพราะว่าคาดเนี่ยผมขึ้นมาเหยียบ มือเช้านี่มันเป็น อีกหลายตังนะครับมันเปลี่ยนบ่คือเก่า นะครับคาดที่ผมขึ้นมาเหยียบเมื่อเช้านะครับตอนขึ้นมาขี่นะครับ ตอนผมขึ้นมาขับนะครับ มันเป็นแบบ จังไดล่ะเป็นแบบคาดสูงไหมผมก็เลยลงไปเบิ่งอยู่ดอก ตอนแรกว่าที่ตั้งคาดนะครับมันมีน้ำมันออก ตัวปั๊มนะครับ ปั๊มคาดนะครับ มีน้ำมันซึมออก ไปเกียร์หาเลยครับ <laughs> มันมีน้ำมันซึมออกนะครับแล้วก็ผมก็เอะใจอยู่แล้วแหละ แล้วว่าได้ยินเสียงว่างั้นน่ะ เป็นนี่อย่างวะ นะครับเดี๋ยวเราติดตามกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ยังอยู่ที่รถดำนะครับท่านผู้ชมวันนี้เนาะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับอาจผมอธิบายอะไรไม่ถูกต้องไปก็ ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ